สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปรับชมนะครับ สุสานนักรบนะ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะ ไปเดี๋ยวเราตามทางกันเข้าไปเลยนะครับ หุยทางเข้าค่อนข้างวังเวงมากเลย สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม สวัสดีกันเป็นทางการ ตอนนี้คือ ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้ามารับชมนะครับ สุสาน นักรบนะ ซึ่งอย่างที่บอกแหละว่า ตรงบริเวณนี้เนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเคยเป็น สมรภูมิรบระหว่าง ผู้ก่อความไม่สงบกับรัฐบาลนะครับ หุย ขนลุกเลยเพื่อนๆนะครับ ผมเจอ หนึ่งหลุม นะครับ ซึ่ง
คะหลุม
ใช่ครับเนี่ย
แต่หนูเชื่อว่า หลุมไม่ได้อยู่แค่นี้หรอก
ใช่ครับน่าจะมีเยอะเพื่อนๆครับ
น่าจะเป็นกว้างเลย
ก็คือนี่คือหลุมวีรบุรุษนะครับนักรบอุ้ยผมขนลุก
ทีนี้เหรอ
ใช่ขนลุกมากนะครับ
เป็นวีรบุรุษที่แบบว่าที่สุดแล้วใช่ไหม
น่าจะมีหลายคนหลายหลุมอยู่แม่ เพราะว่า
แต่หลุมนี้คือเด่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็น่าจะเหลือหลุมนี่แหละ มีหลายหลุมอยู่เราต้องหาไปเรื่อยๆนะครับ ท่านก็คือเป็นเหมือนกับผู้ที่
เก่งมากค่ะ
ช่วยเหลือ คือรบเพื่อชาติบ้านเมืองเรานะ
ใครมีบุหรี่เนี่ย
เอ็กไง
ขอบุหรี่หน่อยสิ
นะครับ อันนี้ก็คือสุสานนักรบนะทปทนะครับผมกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทยนะเพื่อนๆนะเสียชีวิตบนสมรภูมิภูหินร่องกล้าซึ่งตำนานเล่าต่อกันว่าแผ่นดินผืนนี้ถูกทาด้วยสีเลือดนะครับเลือดสีแดงนะครับ อุ้ยขนลุกมากเนี่ยสุสานนักรบเนี่ยจนต้องมาทำอย่างนี้เลยนะ เพื่อน
สุสานนักรบของจริงด้วย
ครับศพจริงๆนะครับเนี่ยอีกหลุมหนึ่ง ก็เราขอสดุดีนะครับเพื่อนๆสดุดีนักรบผู้กล้านะ อันนี้คือหลุมของท่าน นะครับหลุมของท่าน อุ้ยขนลุกมากคือพูดถึงเนี่ยพูดถึงนักรบพูดถึงอะไรเนี่ยคือ ค่อนข้างที่จะ นั่นนะครับและนี่มี ตรงนี้น่าจะเป็นอาณาเขตนะครับอาณาเขตและตรงนู้นเป็นศาลนะครับ โอ้ย ใช่ครับ ป้าพี่หมวย
อยากได้บุหรี่อะแต่ว่าตะโกนบอกใครไม่ได้
นะครับ ตรงนี้ก็คือศาลนะครับน่าจะเป็นนายป่าช้าหรือเปล่า นี่นะครับน่าจะเป็นศาลนายป่าช้าของสุสานแห่งนี้ นะเพื่อนๆ โอ้โห น่ากลัวมากนะคือขนาดกลางวันนี่ผมขนลุกเลยนะครับ น่าจะมีประมาณนี้แหละเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรา ไปกันต่อนะครับ โอเคเพื่อนๆครับก็ประมาณนี้นะครับ สุสานนักรบนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ซึ่งทางเนี่ยมันจะไปผาชูธงนะเพื่อนๆนะโอเคครับยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะเป็นสถานที่หลอนแห่งไหนเดี๋ยวเราไปชมกันสวัสดีครับ